วัสดีค่ะ ดิฉันพันเอกหญิงนิชาภาจงอุตสาหผู้อำนวยการกองสูตินรีเวชกรรมโรงพยาบาลค่ายสุรนารีนะคะ ดิฉันได้มีโอกาสเข้าประชุม National Forum ในปี 2555 นี้นะคะ ได้รับความประทับใจในหลาย ๆ เรื่อง ในฐานะที่ดิฉันเป็นประธานบริหารความเสี่ยงของโรงพยาบาล หัวข้อที่ดิฉันให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งก็เกี่ยวกับบริหารความเสี่ยงและความปลอดภัยของผู้ป่วยนะคะ ในรายละเอียดนั้นทีมงานที่ไปด้วยกันเนี่ยก็ได้ลงลึกในรายละเอียดของความเสี่ยงการบริหารจัดการต่างๆ ในส่วนของตัวเองนั้น ก็จะดูภาพใหญ่นะคะ ก็ว่าปีนี้ทางสรพ.ได้มีการวางแผนงานไว้ในปี 2555 นะ มีอยู่หลายแผนงาน แต่มีแผนงานหนึ่งที่มีความสำคัญมาก ก็คือแผนงานด้านความเสี่ยงนะคะ คือเขาจะจัดทำถึง HA อัปเดต 2012 ที่สรพ.มีแผนจะทำในปี 2555 นี้นะคะ ที่น่าสนใจนะคะ แผนที่น่าสนใจก็คือ Safety Innovation Link นะคะ อันนี้ก็จะอยากอธิบายให้ฟัง เล่าสู่กันฟังแล้วกันนะคะ คร่าวๆนะคะ Safety Innovation Link Safety Innovation ก็คือนวัตกรรมนะคะ ก็จะมีการบูรณาการเชื่อมโยง ระหว่าง KM การเรียนรู้กับความเสี่ยงนะคะ คือจะเป็นระบบของการแบ่งปันข้อมูลการพัฒนาระบบการดูแลผู้ป่วยที่รัดกุม มีหลักประกันในเรื่องความปลอดภัย ที่เป็นผลจากการวิเคราะห์สาเหตุที่แท้จริง และมีการนำไปทดสอบในสถานการณ์จริงว่าได้ผลนะคะ วัตถุประสงค์ของ Safety Innovation Link นี้ก็เพื่อสร้างการเรียนรู้ประชาคม บริการสุขภาพเกี่ยวกับนวัตกรรม เพื่อระบบที่ปลอดภัย และความปลอดภัยในการดูแลผู้ป่วย ในลักษณะที่ไม่บั่นทอนความน่าเชื่อถือหรือความเสียหายแก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อันนี้ก็คือแนวทางของสรพ.ก็คือจะเปิดเว็บไซต์ขึ้นมา เพื่อให้ เป็นเว็บไซต์ของการเรียนรู้เพื่อให้โรงพยาบาลต่างๆ เนี่ยได้เข้าเป็นสมาชิก แล้วก็ถ่ายทอดประสบการณ์ บทเรียนของการป้องกันปัญหาความเสี่ยง โดยเขาจะขอความร่วมมือจากสถานพยาบาลต่างๆ ในการนำเสนอ ทั้งเป็นการนำเสนอโดยตรงของสถานพยาบาล ผู้ประกอบวิชาชีพ การนำเสนอผ่านผู้เยี่ยมสำรวจ หรือที่ปรึกษาของสรพ.โดยไม่ต้องระบุชื่อหรือหน่วยงานผู้เกี่ยวข้องนะคะ ซึ่งสิ่งนี้ดิฉันก็คิดว่าเป็นแนวคิดที่ดีมาก เป็นนวัตกรรมใหม่ที่จะได้ เรียนรู้แลกเหมือนกับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ด้านความเสี่ยง คือเมื่อใครเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วก็มาแชร์ปัญหากันนะคะว่าแก้ไขปัญหายังไงนะคะในส่วน ของโรงพยาบาลของเราเองเนี่ย วิธีการนี้เราก็สามารถมาทำได้ในกลุ่มเล็กของเราคือหน่วยงานต่างๆที่มีปัญหาแล้วได้แก้ปัญหาแล้วก็น่าจะมาแชร์ความรู้โรงพยาบาลเราถ้าทำได้ก็น่าจะเปิด เว็บไซต์ขึ้นมาเหมือนกันทำคล้ายๆกับของภาพใหญ่ของสรพนะคะหน่วยงานต่างๆที่มีปัญหาความเสี่ยงที่แก้ไขได้แล้วเกิดการเรียนรู้หา root cause analysis ได้แล้วก็มาแชร์กันโดยที่เราไม่ต้องบอกว่าเป็นชื่อใครชื่อคนไข้คนไหนใครเป็นคนกระทำหน่วยงานใดอันนี้ก็เป็นนวัตกรรมที่ดีมากของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้จะสังเกตว่าการประชุมบูรณาการการประชุมครั้งนี้เนี่ยของ HA Forum เนี่ยจะเน้นการเชื่อมโยงการช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างยิ่งซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากในระบบบริการสุขภาพนะคะ ก็แค่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแต่ว่าเนื้อหาที่ได้มาก็คงจะได้รับจาก สมาชิกท่านอื่นที่ได้ไปประชุมด้วยนะคะ ขอบคุณ